สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณาจันเป่ง
ผมนายณัฐพงศ์ศรีชมพูพานครับ
ผมนายวัชรัตน์ไฟเดชครับผม
ดิฉันนางสาววรนุชประทวนค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอเทคนิคการไล่สีโดยใช้สีไม้ วัสดุอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง กระดาษ สอง สีไม้ และ สาม กระดาษทิชชู่
ไปรับชมกันเลยครับผม
สีที่เลือกใช้จะต้องเป็นสีที่อยู่ในโทนเดียวกัน ดังนั้นจึงเลือกเป็นสีโทนร้อน ได้แก่ สีแดง สีส้ม และสีเหลือง ช่องที่หนึ่งจะเป็นสีแดง เพราะเป็นสีที่เข้มที่สุด จากนั้นเอียงสี สี่สิบห้า องศา แล้วพยายามระบายให้ไปในทิศทางเดียวกัน จะทำให้สีเกลี่ยเข้ากันได้ง่าย และถ้าต้องการให้สีเข้ม ควรกดน้ำหนักมือ ระบายสีแรกให้เกินออกมาแบบจางๆ และผ่อนน้ำหนักมือลง ระบายสีที่สองทับสีแรกเล็กน้อย และเกลี่ยให้กลมกลืนกัน ก่อนที่จะใส่สีถัดไป ผ่อนน้ำหนักมือลง เกลี่ยสีออกไปแบบจางๆ ระบายสีสุดท้ายลงไปในส่วนสีที่สอง และเกลี่ยให้เนียนเข้าหากัน สุดท้ายใช้ทิชชู่เกลี่ยสีให้เข้ากันอีกครั้ง ส่วนช่องที่สองจะเลือกใช้สีโทนเย็น ได้แก่ สีม่วง สีน้ำเงิน และสีฟ้า จากนั้นทำตามวิธีเดิม